เดี๋ยวกดซ้อนนะ
เดี๋ยวไปกดซ้อนนะ
ลุยลุยลุย
พี่จะมาแล้ว
ที่ คิวทำไมมึงอยู่มึงอยู่ที่กูไอพีท
อ้าวใช่เหรอ
เอ้าเฮีย
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
กินแข็งไอ้ไอ้ล่องกินแข็ง
ฟรี ตายแล้ว
ไอ้ยุงนี่ไงไอ้ยุงน่าจะเป็นไอ้แปงเปล่ามันเล่นธนูอ่ะไม่ไกลแจ็ค
โอ้ ยเฮียท้องสองที่ติดเลยเว้ย
อ๋อไอ้เข้าลิงไอ้เข้าลิง ตายไปแล้ว
ไอ้แจ็คแจ็ค
ไอ้แจ็คเหรอ
อืม
เฮ้ยไอ้แจ็คเหรอไอ้แจ็คมันมีคุมไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
คุมแชมป์
ไอ้สัตว์เออไอ้ทัน
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่
โอ้โหเฮียโดนหันเม็ดเดียวอย่างเงี้ยพี่ต้น
กูก็โดนเม็ดเดียว
ที่กูเล่นจริงๆเนี่ยหลบให้กูหน่อยเฮ้ยฮัลโหล
นั่งหัวเดินหิว
ติดปันนะอยู่
ดาวไวเปอร์ฟรีเลยสัตว์
อุ้ยเครียด
เออไอ้เฮียแต่พินไม่ได้เลยวันนี้สามทีติดละ
โอ้โหเม็ดเดียวอย่างเงี้ย
รอก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าลิงในบ้านเดี๋ยวเข้าลิงในบ้าน
เออผมเกิดไปแล้วผมโดนแม่งเม็ดเดียวอ่ะพี่ต้น พิษเต็ดแป้งยิงผมเม็ดเดียวเลย
เออสวย ไปทันเหรอถ้าวิ่งหมดกระโดดนี่ โอ้ยไอ้ตีกูไอ้กูไอ้นี่ออกก่อนอาวุธที่สอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเฮียทีเดียวเลย
หนูแม่งฟรีเลยสัตว์
ไม่รู้
เฮ้ย แล้วไปไหนอะตัวเองเอ้า
ไม่รู้ไม่รู้
อืม โอ้โหแตก
แต่ข้าลิงแต่ข้าลิง
ตาย
อืมพูดดีจริงๆเลยทันไอ้สัตว์
ปั้นหน่อปั้นหน่อปั้นแตกละ
มันแตกแล้ว
โอเค
โอ้ถอน
ชาติไม่ทอนแล้วดอกต่อไปไม่รู้ใคร
ลูเปียโน ลูเปียโน
เออ
เออไอ้โดนยากิ
โอ้โหสะท้อนดาบ
เนี่ยสหายหมดเกิดในบ้าน
เออแดงหมดอะ
มาหาหมอตัวเองอ่ะ
โอ้แกละ
ไม่มีลูกแก้วไม่พอ เล่นในบ้านดีกว่า
ไป หันไปพิษหมออะไรพิษ
อะหมอใช่ไหม
หมอหมอหมอ
มาแล้วมันมาแล้วฮันกวาง
หมอดีมเกิดไหนฮะ
มาเลย
หนูได้เปิดไมค์
แล้วแล้วหมอที่ทำไมอะ
ถาม
ปายากิไอสัตว์ได้ได้คำควง
เดี๋ยวต้องพูด
ถ้าผมคิดนะผมน่าจะโดนสะท้อนเพราะว่าที่ผมคิดแล้วแล้วสะท้อน
เนี่ยหมอดีมอยู่ในบ้านเออได้แล้วใช่ไหมนั่นแหละ
พร้อมยังอ่ะ
เร็ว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 จะแดงแล้วจะแดง
มาแล้วฮันกวางมาฮันกวางมา
โอ้ยเหี้ยแดงพอดีเลยสัตว์โดนยากิท้อนอีก
ช่วยอยู่พีทช่วยอยู่ไอ้เหี้ยมันวิ่งวะ เข้าลิง ตายดิ ตายดิ สองทีแดง
เก้เก้
สองทีแดง
ไอ้ยุงไอ้ยุง
หมอนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปใส่คุมไอ้นี่ตีมัน
โอ้โห เอาหมอเรียกนะเอาหมอเรียกนะ
เอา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  ยังไม่แดง
ไม่มีตัวใหม่พีไวเปอร์ ยิงไม่เข้าเสียเวลาเฮียปล่อยแม่ง พระสุธาออกยังไม่ตาย
แม่งไม่ตีผมเลยอ่ะ
ยังไม่ตายสัตว์ มาแล้วไอ้พีทไอ้เฮียวัดล็อก
นี่ไงพิษอยู่ เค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 
ไป ไป
ทำไมกระตุกจังวะ
ไวเปอร์พิษไวเปอร์นะ
อือหือสะท้อนตาย
ผิดไปแล้วมันไม่ยอมตีผม มันไม่ตีผมผมก็ไม่มี damage สวน สวนแม่งสองหมื่นเองไม่มีไอเนี่ย
โอ้โหสะท้อนหมดเลย
เฮ้ยไง
อืม
อ่ะแล้วใครมา อยู่ในบ้านเหรอ
ไวเปอร์ไวเปอร์มาไวเปอร์มาไวเปอร์ ทีมาอีกทีนึง
นี่ยี่สิบเจ็ดไปแตกว่ะ โอ้โหสามสิบสี่ไม่ได้ใช้
อืม
อื้อหือ
ช่วยอยู่ไอ้พีทช่วยอยู่
มันคูณผมมาสามหมื่นหนึ่งผมยืนได้เพราะว่าเมื่อกี้เลือดสามหมื่นหก
ต่อ
แตก
ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์
เออถอนตลอด
คิดอีกที
อืม
พิษแล้วพี่ชาย นี่ไงพิษอีกทีหนึ่ง แล้วพิษอีกทีหนึ่งไง
ไปวิ่งมา ทำภาพให้มันห่างๆเลย อย่างนั้นมองชัดอ่ะ
บังแดงยังอ่ะ
ยังไม่หมดมาเลย
บัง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 
แต่สะท้อนหรือเปล่าล่ะ ไปคู่
สวยไปคู่เลย
ยักษ์คู่
สนอน
ไปตัวที่สาม บ้านนี้เดียวจะแตกแล้ว มาแล้วผ่านไอสัตว์ ดิ่งมาหากูแล้วโป้งไอ้เหี้ยเรื่องมาก่อน
เปอร์ โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว
ยากิโซบะ ไวเปอร์ดิไวเปอร์ดิไวเปอร์ดิ
โอ้โหสะท้อนนากี่เกีย โอ้
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกแก้วไอ้สัตว์
หมอใครวะ
ลูกแก้วไม่พอใช้
ไอ้เข้าลิงเข้าไป
โอ้โหเฮียแม่ข้างยิงดาบสองพัน
หมัดหมัดเข้ามาคนเดียวก็ล่วงดิเหี้ย
ซาเวียซาเวียซาเวีย
ตีอยู่ตีอยู่ตายซาเวียตายเข้าลิง
อืม
เอาตาออกเลยพี่จ้าพี่จ้าเอาตาออก
ออกแล้วตีอยู่ รวมหนึ่งออกไอ้เหี้ยตายก่อน เออ
ลูกแก้วไม่พอใช้ อดทนไว้อดทนไว้ ขอผลิตลูกแก้วแป๊บ
โอ้ย
โอ้โหสะท้อนเหรอวะ
อือหือ เฮ้ย
ครับ
เสือถวนอีกแล้ว
ในบ้านเต็มเลยสัตว์
อื้อหือ
ขึ้นล้อล็อกอยู่
เลือกตีไม่ถูกอ่ะเลือกตีไม่ถูกอ่ะ
อียิงไวเปอร์ไม่เข้าไอ้สัตว์ไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยเต็มเลยในบ้าน
โอ้ย
ถอนชัวร์ร้องนี้
ยัน
เออ
โอ้ย
ปวดร้าว
แทงอยู่ตาย ไอ้ไอ้เข้าลิงอยู่ตรงบันได พิษ ไอ้เหี้ยยี่สิบเก้าไม่แตก
โอ้โหเอ้ย
ไปไหนฮานในสัตว์ ตีหมู
ไวเปอร์
อยากถามว่าทำไม
เหรอ
พิษหน่อย
ผมไม่พิษ
พิษ
อยากถามว่าทำไมผมไม่พิษลูกแก้วไม่พอใช้
แทงแล้ว
มีมีลูกแก้วเปล่า
ลูกแก้วไม่พอใช้
มีลูกแก้วเปล่าก่อน
นี่มันไอ้แต่นี่หว่า
มันไม่มีลูกแก้วกันเลย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกว่าไอ้แต่
ไอ้แต่เหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวขึ้นหรอกเดี๋ยวขึ้นเลย
ตัวไหนวะ อ๋อ รู้แล้ว ถ้ากูแดงอยู่แล้วกูจะรอแดงทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจ
โบไง
หันกวาง ไวเปอร์พิษหน่อยพิษไวเปอร์สวยพิษงี้ก็ตายดิ
เออแต่ผมไม่มีลูกแก้วถ้าพิษเนี้ย
อยาก
โอ้โหเฮีย
เข้าลิงเข้าลิงเข้าลิงมันตามอยู่ไม่มีวิ่งเร็วปานดมหนึ่งออกแล้วตาย กระบี่ลวงฟ้าไม่ตายครับยี่หกไม่แตก
โอ้โห โอ้โหอยากจะมีท่าวิ่งอยากจะมีท่าวิ่ง เอาตีอย่างนี้ผมก็ส่งสุดดิ
ยิงแบบทิกแท็กโทเลยครับเนี่ย
เฮ้ยไอ้แตงวะเนี่ย
อืมเหี้ยเลยลงหนึ่ง
เอาอย่างนี้ก็ล่วงดิพี่ชายพี่ชายตีผมไม่รักไม่เข้าไม่ใช่ไม่เข้าไม่โดน
อือหือ
รวมหนึ่งมาอย่างนี้ก็ตายเลย
อ๋อ
แล้วกระท้อนอย่างนี้ผมก็แตกดิ
เท่
เนี่ย บึ้มดิบึ้ม ไม่งไม่บึ้มเลย
เล่นอะไรพี่
ไม่เมียพี่เล่นพินไงไอ้หลิวเล่นพินเนี่ย
แดงรอบท้ายไอ้ฮัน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 รวมหนึ่งออกไอ้เหี้ยรวมหนึ่งออกแต่ติดบวกสิบสอง
บึ้มมาดิ บึ้มบึ้มโอ้โหไม่บึ้ม
โอ้โหยากิ
นี่ไง
นี่ไงยากิบื้มแต่กูรอดไอ้สัตว์
ทำไมพี่ตูนรอดวะ
คนอื่นโดนก็พี่มาตายไง
แล้วทำไมพี่กล้าแทงอย่างนั้นน่ะ
ฮะ กูยังไม่ได้ตี
ทำไมพี่กล้าแทงผมอย่างนั้นน่ะ
กูยังไม่ได้ตีเลย
ผมก็ยังไม่ได้ตีเลยไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ตีแค่คลิกหัวไว้เฉยยังไม่ได้ตี
อ้าว
ไอ้ไอ้ใครวะ
ชัวร์พี่กล้าแม่งบัก
ไอ้เขาลิงเขาลิงตายรวมหนึ่งมาแล้วไม่เหลือ
วันที่เก้า
ไม่เหลือ
เออ ต้องงี้ดูว่าไอ้ปานออกบ้างไอ้ก็บีตอนนี้
ใช่ ยากิ
อื้อหือ
ไอ้อะไรมิดเข้ามา แทงให้เดี๋ยวแทงให้ก่อนแทงให้ก่อนแล้ว
เออตอนนั้น
ผมมาแล้วแล้วผมวิ่งมาแล้ว โอ้โหเม็ดเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวเท่านั้น
ของ หมอหมอ ไรเข้มล็อก
ไป เข้าไปข้างใน
ถึงถึงเออโดนไทคูณดีกว่าพี่ตุ๊ก
ไอ้เหี้ยหลบดีชิบหายไอ้สัตว์นั่นไงหัน หันมาคูณไอ้
ใครหลบดี
เอาเวียวะ
ซาเวีย ไอ้เหี้ยยิงไปหกเจ็ดดอกไม่โดนไม่โดนทีก็เข้าแค่สามหมื่น
นี่ไงสี่หมื่นสาม
เออ โดนสะท้อนไวเปอร์
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
เคเคเค
ยังไง เด็กฝึก เด็ก เด็กฝึก
โอ้โหแล้วติดหกสิบสอง
โอ้
กำลังจะแทงไอ้เคเลย
โอ้โหปานมาครบเลยไอ้สัตว์
ปานใคร
กระบี่
โนฟอร์สหรือเปล่า
บอกมันไม่ต้องวางครบหรอกแค่ปานเดียวก็ตายแล้ว
ไม่ใช่ดิ
โอ้โห
โอ้ กูท้อ โอ้โหในบ้านไอ้เหี้ยมันมาติดสัตว์
โอ้โหแล้วถ้าท้อนอีก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะน่ะใครวะน่ะ
ในบ้าน
ผม
ใคร
ผมเองครับผมครับ
ตีเค
สารภาพบาป
ตีเคแต่ไปโดนไอ้เหี้ยแต่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไอ้สัส
เกาะแตกเลยไอ้เหี้ย
เข้าดิขวา
ร่วงเลย
โล่งเลยไอ้สัตว์
พิษอีกสวย
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ นี่ไงท้อนดาบนั่นคือสนองอ่าพี่ตูนไปตามมาด้วยอ่ะ
ซ้อนดาบ กูโดนกูโดนกูโดน
ผมก็โดน
กูเห็นมึงพิษแล้วไงกูเลยยิงตาม
<laughs> โอ้โห
รวมหนึ่งออกแล้วสวย
กูแตก
โอเค พินพิน
เนี่ย
โอ้โหเฮียแม่ง
อืม
ปานแม่งมาไว้หายทัน
โอ้โหถอน
เออ